สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพา พี่ <laughs> พี่น้องมายืนอยู่ทางโค้งเนาะ มาเบิ่งเขาเจ้า อั่น เอาเสาไฟขึ้น ไฟดับเบิดมื้อ เมื่อวานนี้ ยืนอยู่ทางโค้ง โค้งอันนี้ก็มีประวัติบ่ได้ใช่ย่อยเด้อ โค้งสองร้อยศพพู้นเดะนี่ สมัยก่อนมันเป็นทางลูกรังเนาะ ทางลูกรังแต่ข้อยยังเป็นเด็กน้อยเนาะ สิบสี่สิบห้าปีนี่ รถคว่ำบ่ อั่น เดือนหนึ่งนี่ประมาณหลายรอบ เพราะว่ามันเป็นขี้หินลูกรัง รถมามันสิเลยโค้งเลยโค้ง มันเลยมันบ่เลย เลยลงทางทางนอก ลงทางทางใน เนาะ ป่าไม้นี่นำ ทางในบ้านนำ มันเป็น อั่น เป็นรถทุกชนิดล่ะลง รถบัสก็ลง รถน้ำมันก็ลง รถขนของ บางเทื่อก็รถเบรถหยังมาเทลง แตะระเนระนาดอยู่ ไทบ้านข้อยนี่เกิดเป็นมื้อมาบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง เข้าไปเก็บ ซอยเหลือผู้บาดเจ็บน่ะแหม โรงบาลคำตากล้าใกล้ๆนี่เอาใส่รถไป ไปส่ง มาช่วงหลังๆนี่เพิ่นก็เฮ็ดถนนเฮ็ดอันนี้ใหม่ เฮ็ดใหม่อยู่เลย เฮ็ดใหม่หลายรอบแล้วล่ะ จั่งไคแน่ดีขึ้นเดี๋ยวนี้บ่มีลง ลงก็บ่ค่อยตาย ลงไปค้างอยู่ไมยราบนี่บ่ตายค่ะ รถเก๋งรถหยังลงไปก็ค้างตึงเยิง เพราะว่ามันหนา ป่าหนา ทุกมื้อนี้โรงบาลเขาก็บ่ให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยพร้อม เขาสิให้ อั่น มีรถกู้ภัยเนาะ มาเขาฝึกมาเรียนมาเนาะ เขาก็เอาใส่มีเตียง มีเตียงมีหยังมาใส่ แต่กี้หั้นพากันหามกันขึ้น บ่ซอยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ นอนเกอะเลิดอยู่ อิโตนสงสารกันก็ซอย กลางคืนมาวันพระวันศีลนี่ก็ เสียงไห้เสียงร้องลางเทื่อหั้น หมาหอนหมาเห่าลุกขึ้นมาเบิ่งเสียงไห้ฮือฮือ ก็ ก็เลยเป็นโค้งคือคล้ายคล้ายกับโค้งผีสิงนั่นล่ะ ก็เอาพระมาเฮ็ดอยู่ พระมาเฮ็ดมาหยัง คุมื้อนี้บ่ได้ยินแล้ว เพราะว่า คนก็ไปปลูกเรือนปลูกหยังใส่แหน่ รถมาเขาก็บ่มีคว่ำบ่มีลงค่ะ คุมื้อนี้ลงก็มาเจิดลงทางเรือนข้อยพี้เดะบัดนี้ รถโผงใหญ่ใหญ่มานอนขวางทางลงไว้หลายเทื่อแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังบ่มีไผตายบ่มีไผเป็น ส่วนมากมันสิยาม อั่น ยามฝนรินอ้อยอ้อย ยามฝนตกครั้งแรกสองครั้งนี่นะ ฝนมาใหม่นี่ มันสิเกิด อั่น มันสิมื่น เพราะว่ารถขนยางน่ะ น้ำมันไหลโจกโจกลงนี่มันสิสะสม เข้ามาโค้งนี่เขาสิหักพวงมาลัยบ่ไปเลย น้ำมันสิไหลลื่น ฝากเตือนแหน่เด้อ ผู้ใดขนยางแก่ยางก็อย่าให้น้ำไหลลงถนนเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นเนาะ นี่ก็จักเว้าเรื่องหยังล่ะ เว้าเรื่องแต่กี้แต่เก่าแหน่ ปัจจุบันแหน่ให้ฟัง ก็มาเบิ่งอันนี้ล่ะ มาเบิ่งเขาเอาเสาขึ้นนี่ล่ะ เพิ่นเอามาเสริมค่ะนี่ บ่ได้อันบ่ได้เปลี่ยน ที่แรกนึกว่าเพิ่นสิมาเปลี่ยนสายอันหลักเก่าออกบ่แม่นสงสัยมันห่างเพิ่นละสิเอามาเสริมใส่อย่ามันงวยใส่ถนนเนาะ ฝั่งทางขวามือนี่ หลักน้อย ไฟดับดุทางนี้ ทางบ้านข้อยนี่ แต่ว่าทางซ้ายมือนี่มันหลักใหญ่ เขาว่าไฟแรงสูงอันนี้ บ้านเรือนบ่ได้ใช้ว่าซั้นมันไฟโรงงานแม่นอยู่ทางบึงกาฬโรงงาน โรงงานหลายอีหลีโรงงานยาง โรงงานยาง โรงงานโรงงานปาล์มบ่มีเนาะ โรงงานปาล์มมันจะอยู่บ้านม่วง โรงงานเฮ็ดยางอะนะคะ ทางบึงกาฬนี่หลาย เป็นสิบสิบโรงพู้นมั้ง ตอนนับได้ เพื่อฮอดบึงกาฬทั้งอยู่ทางใน ทางในเส้นทางแยก อันนี้มันอยู่ในทางหลักนี่ก็หลาย โรงงานนี่นี่นี่มันเป็นหลักใหญ่ทางนั้น ไฟทางนั้นแต่ว่าเขาบ่ค่อยดับ พายุอิหยังเข้าก็บ่ค่อยดับ มันสิดับแต่ทางฝั่งนี้ล่ะ ติงคิงติงโตมันดับโลด ข้อยก็เลยอึดอัด เมื่อวานนี้ก็บ่ได้อัปคลิปเบิดมื้อ โทรศัพท์ เน็ตบ้านมันอัปคลิปได้เร็ว อันนี้มันเน็ตทางนอกนี่มันช้า อึดอัดก็เลยบ่ลง มายืนตากแดดมายืนเอาแอวท้ารถอยู่ทางโค้งนี่ล่ะ เสียวบั้นแอวอยู่ <laughs> เห็นรถมา <laughs> เพราะว่ามันเข้าโค้งรีบๆๆๆแล้วข้อยก็ยืนอยู่ริมถนนนี่เลย ค่ะพี่น้อง มาเว้ามาคุยบ่มีอั่นสาระอิหยังดอก มาคุยกันมาเว้าให้ฟังซื่อๆบ่มีหยังสองอันนี้สองไร้สาระมีแต่อั่นบ่มีสาระสาเระนำเพิ่นดอก มีแต่สัพเพเหระ ไปไหนถ่ายที่นั่น เห็นอิหยังก็ถ่ายมาสู่กันเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ แล้วแต่พี่น้องสิอั่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นเลอะเบิ่งเพิ่นมักสาระก็เบิ่งสาระ เพิ่นมักสัพเพเหระก็มาช่องนี้เลยค่ะ ย่าต๋อม Channel โอ้ยย่าต๋อมย่าต๋อม ช่องย่าต๋อมค่ะ พู้นเบิ่งรถจักรถอิหยังอิหยังขนแล่นอยู่หมดมื้อหมดเว็นเรือนติดถนนเห็นหมดก็ท่าเบิ่งเพิ่นยกเสาลงหลุมนี่ล่ะ อืดอืดเข้าไปใกล้เขาก็ว่าอย่าเข้ามาใกล้เวลาปฏิบัติงานมันไม่ปลอดภัยก็ยืนอยู่ไกลๆพู้นล่ะค่ะพี่น้องสะใจก็อยากไปถ่ายหม้องคนขับพู้นล่ะ เพิ่นห้ามบ่ให้เข้าไปเนาะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ